ค่ะหมออ้อค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนมิถุนายน 2564 ของชาวราศีพฤษภค่ะชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะหรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศี พฤษภก็ดูได้เช่นเดียวกันค่ะการยึดหลักแบ่งวันที่ก็ขออนุญาตแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะสำหรับผู้ที่ยึด ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกก็ดูได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการดูดวงก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของใครท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ขอให้ชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินและชมด้วยวิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค หมอจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่10ใบให้กับคุณนะคะชาวราศีพฤษภนะว่าเดือนนี้คุณจะเจออะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ ครบแล้วนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะคะชาวราศีพฤษภนะไพ่ใบแรกตัวตนของคุณประจำเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้ไพ่อะไรค่ะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าค่ะว้าว The Sun Two of Swords ค่ะ Four of Pentacles Nine of Cups 9ถ้วยนั่นเองนะคะ King of Pentacles พระราชาถือเหรียญค่ะ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Prince of Swords เด็กถือดาบนะคะ Four of Swords 4ดาบนั่นเองนะคะ และไพ่ใบสรุปค่ะ Nine of Wands นะคะ9ไม้เท้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณนะคะตัวตนของคุณชาวราศีพฤษภเดือนนี้คุณได้ไพ่ Queen of Wands Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านั่นเองนะคะถือได้ว่านะในเดือนนี้ค่ะมองในเรื่องของด้านการงานมาก่อนเลยค่ะการงานของคุณต้องไปได้ด้วยดีแน่นอนหรือจะเป็นในเรื่องราวโดยรวมเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะคะชาวราศีพฤษภเดือนนี้คุณเหมือนกับว่าคุณมีแรงมีกำลังมีพลัง ขึ้นมาทีเดียวค่ะจากเดือนที่แล้วมานะคะ คุณรู้สึกว่าเดือนนี้คุณมี energy ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆของชีวิต เป็นตัวของตัวเองค่ะ มีพลังขึ้นในด้านชีวิตความรู้สึกความรักก็ตาม ในด้านอารมณ์ของตัวเองก็ตาม แม้แต่ในด้านของเรื่องการงานก็ตาม คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังในการจะมีไฟในตัวขึ้นมาเพื่อจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จหรือมีไอเดียในด้านริเริ่มในด้านการทำงานใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะคะ และถ้าคุณทำอะไรลงไปแล้วในเดือนนี้ ถือว่าสิ่งนั้นจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณ นั่นคือความหมายของราชินีถือไม้เท้านั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ ในตัวตนของคุณชาวราศีพฤษภค่ะมาดูในเรื่องของการงานค่ะ เรื่องการงานก็อย่างที่บอกนะคะ คุณ เป็นผู้ที่คิดจะทำอะไรลงไปแล้วต้องทำให้สำเร็จค่ะในเรื่องของการค้าการขายด้านออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ มองว่าเป็นการค้าขายออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จค่ะ บางคนบางท่านมีการติดต่อสื่อสารค้าขายออนไลน์ หรือจะเริ่มทำงานด้านออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะแม้กระทั่งว่า YouTube IG Facebook หรือ Instagram ก็แล้วแต่นะคะ TikTok ก็แล้วแต่บางคนบางท่านมีดวงดีค่ะ ได้เงินจากงานออนไลน์สวยๆรวยๆนะคะ รอบนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะ ท่านที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานลูกจ้างของรัฐพนักงานลูกจ้างทั่วไปรัฐวิสาหกิจนั่นก็แล้วแต่ค่ะ มองได้ว่าเดือนนี้ท่านจะเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น มีการต่อสู้กับงาน มีการทำงานและประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นด้วยความมานะพยายามเป็นคนขยันหมั่นเพียรสู้กับงานมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ ถึงบางคนบางท่านจะทำงานยังคง work at home ก็ตาม การงานทางด้านการสื่อสารออนไลน์ การที่ท่านต้องส่งงานทางด้านออนไลน์กับเจ้านายออฟฟิศถือว่าประสบความสำเร็จทำอะไรลงไปแล้วได้ผลสำเร็จในเรื่องของงานนั่นเองค่ะ แม้ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จทีดีทีเดียวในด้านการค้าขายติดต่อสื่อสารการตลาดถึงแม้ว่าจะไม่ต้องไปพบปะพูดคุยเจรจากันต่อหน้านะคะ มีการติดต่อประสานออนไลน์ งานตรงนี้ก็ทำเม็ดเงินให้ท่านได้เช่นเดียวกันค่ะนะ การตลาดค้าออนไลน์ช่วงนี้มาแรงค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะเอาละค่ะมาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การค้าขายการงานดีนะคะ การติดต่อสื่อสารงานดี ก็ส่งผลถึงเรื่องการเงินของท่านเช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีพฤษภนะ เริ่มต้นกลางปีนี้มีสิทธิ์ว่าได้รับเงินได้รับโบนัสได้รับสิ่งเรื่องราวดีๆใหม่ๆในเรื่องของการเงินค่ะเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภนะ เข้ามารับพลังงานดีๆเข้ามารับความโชคดีกันบางคนบางท่านมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะเอาเป็นว่านะจากเลขที่บ้านแล้วกันนะหรือเพื่อนร่วมงานให้เลขมาก็ลองเสี่ยงทายดูก็แล้วกันนะคะถือว่าเป็นโชคดีๆที่จะเกิดขึ้นนะความฝัน แม่นยำได้ด้วยนะคะเดือนนี้นะสวยงามค่ะเป็นไพ่เดอะซันเกิดขึ้นในด้านเรื่องการเงินของคุณนะอาจจะได้โชคได้ลาภนะคะเดือนนี้นะชาว ราศีพฤษภนะเรื่องของการเงินคุณก็แล้วแต่ค่ะบางคนบางท่านนะ มีเงินแล้วมีเงินก้อนหรือได้รับการอนุมัติเงินหรือมีการ เก็บหอมรอมริบและได้รับเงินเป็นก้อนหรือได้รับโบนัสจากเจ้านายหรือการแบ่งผลกำไรจากบริษัทในกลางปีนี้นะคะอันเนื่องมาจากการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นและได้เงินปรับได้โบนัสเพิ่มขึ้นได้ OT เพิ่มขึ้นนะคะท่านก็อาจต้องนำเงินมาพิจารณาจับจ่ายใช้สอยและขอให้พิจารณาเงินก้อนนี้ค่ะว่าจะนำไปทำอะไรนะก็ยังกังวลลังเลนะคะว่ายังจะทำอะไรดีนะแต่ถือว่าประสบความสำเร็จดีทีเดียวค่ะในเรื่องการงานการเงินเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภนะแต่ว่าตัวตนของท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะค่ะในการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินมีการวางแผนที่ดีมากๆเลยนะคะในเดือนนี้นะเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่ค่ะประสบความสำเร็จและคิดว่า เจ้าของธุรกิจคิดว่าจะนำเงินตรงนี้ไปต่อยอดลงทุนยังไงแต่ท่านก็ยังคงเป็นคนที่ใช้ความรอบคอบและพิจารณาและระมัดระวังในการใช้เงินใน ช่วงเดือนนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเอาละค่ะเรามาดูในเรื่องความรักกันเลยนะคะชาวโสดค่ะชาวโสดเนาะมองได้ว่าชาวโสดช่วงนี้นะอาจจะมีเกณฑ์มีความรักเกิดขึ้นค่ะมีคนรักเข้ามามีคนเข้ามายื่นความสัมพันธ์ได้รับความรักความรู้สึกดีๆนะชาวโสดนะคะอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำก็ได้มีนกรกฎพิจิกนะคะที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เอาละค่ะเรามาดูกันสิคะขอไพ่ขยายให้ชาวราศีพฤษภหน่อยนะชาวโสดที่จะสละโสดในเดือนนี้ ขอดูหน่อยนะคนที่จะเข้ามาของท่านชาวราศีพฤษภชาวโสดนะคะเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นจะเป็นอย่างไร The Star ค่ะ Eight of Cups 8ถ้วยค่ะ Ten of Swords 10 ดาบนะคะ The Empress และ Eight of Wands 8 ไม้เท้านะคะคนโสดนะคะมองว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณค่ะที่ย้อนคืนกลับมาคุณเคยมีเรื่องราวความรักอดีตความหลังกับเขาคนนั้นคนโสด คุณอาจจะได้เลิกคบกับเขาไปแล้วในช่วงระยะหนึ่งแต่เขาคนนั้นก็ยังย้อนกลับมาเพราะเขายังอยู่ในความรู้สึกของคุณนั่นเองคุณรู้สึกว่ามีความเห็นอกเห็นใจเขาสาเหตุที่ทำให้คุณ คนโสดณปัจจุบันนี้ก็เพราะว่า คุณเลิกกับเขาไปนั่นเองนะคะหรือเธอคนนั้นไปนั่นเองเขายังคงเป็นดวงดาวดวงใจในดวงใจของคุณคุณยังคงรักและคิดถึงเขาและเขาก็ขอโอกาสอีกครั้งหวนกลับมาเรื่องราวอดีตของคุณนั้นมันดราม่า เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเคยจบกันไปแล้วแต่เขาคนนั้นก็มีเกณฑ์กลับมาและทำให้คุณมีความสุขขึ้นเขาคนนั้นคือความหวังคือความรักของคุณคุณยังคงลืมเขาไม่ได้เป็นคนที่จะเข้ามาก็คือคนเก่าในอดีตของคุณหวนกลับมานั่นเองนะคะชาวโสดนะปุ๊บปั๊บฉับพลันคุณคงรับเขาเข้ามาในความรู้สึกนะคะเอาละค่ะก็พิจารณากันไปนะกลับมาแล้วจะทำเรื่องให้มันปวดหัวหรือทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจเหมือนเดิมไหมหรือกลับมาแล้วจะทำให้คุณมีความสุขขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณแล้วกันนะคะชาว คนโสดราศีพฤษภค่ะ เอาละค่ะมาดูในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีคู่เดือนนี้นะคะมองว่านะคุณก็คงมีความสุขกับครอบครัวคุณไปตามอัตภาพนะคะไม่มีเรื่องราวเสียหายใดๆเกิดขึ้นนะแต่บางคนบางท่านนะอาจจะอยากจะมีความอยากจะโสดเล็กๆน้อยๆนะมีคู่แล้วมีแฟนแล้วก็ยังจะแอบไปเช่าชู้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ใช่เรื่องซีเรียสใดๆค่ะก็ยังคงรักครอบครัวดียังทำเพื่อครอบครัวและทำงานทำเงินเพื่อครอบครัวยังดูแลครอบครัวและยังคงหยุดในความสัมพันธ์ที่ดีๆเหมือนเดิมอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างอาจจะแอบซุกซนบ้างไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวมีแฟนมีความสัมพันธ์แล้วก็อย่าได้ไปซีเรียสใดๆปล่อยๆกันไปบ้างเนาะทุกคนก็อยากมีช่วงเวลาพักเบรกและรีแลกซ์ ในความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะดังนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะคนที่มีความรักความสัมพันธ์ก็อย่าได้นอยกันนะอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะชาวราศีพฤษภ เอาล่ะค่ะเรามาดูในด้านความ รักความสัมพันธ์ของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะสถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้นะอาจจะเป็นช่วงที่ต้องหยุดต้องพักต้องเบรกต้องไตร่ตรองความสัมพันธ์ค่ะอาจจะไม่ได้ความสัมพันธ์คอมมิตเมนต์ดังที่คุณต้องการระยะห่างอาจจะมีระยะห่างเกิดขึ้นอาจจะพักเบรกกันไปนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้คุณค่อนข้างจะ มีความกังวลไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในความรู้สึกกับคนของคุณที่คุณกำลังคบอยู่นะคุณก็ต้องเป็นจังหวะที่คุณพักเบรกและคิดว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ยังคงไม่มีคอมมิตเมนต์ต่อไปก็ขอให้ทำใจปล่อยปละละวางนะคะพักเบรกกันบ้างก็ได้อาจจะเป็นว่าด้วยระยะทางก็ได้ที่เราทำให้เราต้องห่างเหินกันนะคะคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อย่าน้อยไปนะคะรอและก็เข้าใจคนคนนั้นของคุณด้วยนะคะยังไม่มีคอมมิตเมนต์ก็ยังไม่มี Commitment ที่แน่ชัดก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนต่อไปนั่นเองนะจ๊ะเอาละค่ะเรามาดูไพ่ใบสรุปนะคะ Nine of Wands 9ไม้เท้านั่นเองค่ะ 9ไม้เท้านะมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานก็คุณยังคงลังเลค่ะว่าจะเอาเงินจะไปทำอะไรในลงทุนทำอะไรในเรื่องของการทำงานเพื่อจะได้เงินงอกเงยขึ้นมานั่นเองนะคะแต่ถ้านายเป็นในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์หรือการงานการเงินความรักโดยรวมทั้งหมดแล้วไพ่ใบสรุปใบนี้ออกมาได้ว่า ยังคงมีความลังเลเกิดขึ้นนะคะยังคงไม่มั่นใจอะไรสักอย่างคุณยังคงมีจิตใจที่หย่อนไหวกับสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ก็พยายามอย่ากังวลคิดและเครียดมากนะคะนะเพราะว่าทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอนะมันเป็นสัจธรรมค่ะมีขึ้นก็มีลงนะดวงของคุณนะคะมีโชคดีก็ต้องมีโชคไม่ดีเช่นเดียวกันนะสิ่งนี้มันบ่งบอกได้ว่าคุณควรจะต้องมองถึงสัจธรรมค่ะ ความกังวลอาจจะเป็นเกิดขึ้นจากเราคิดไปเองก็ได้นะอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะขอให้ชาวราศีพฤษภนะไม่ต้องคิดไปเองไม่ต้องเครียดไปเองไม่ต้องกังวลไปเองค่ะทุกอย่างมันจะจัดการลงไปได้ด้วยสติและปัญญาของคุณนั่นเองค่ะชาวราศีพฤษภแต่ยังไงมองเห็นว่าเดือนนี้นะมีโชคลาภในด้านเงินเกิดขึ้นด้วยอาจจะต้องถูกหวยรวยเบอร์หรือมีโชคใหญ่ๆเกิดขึ้นกับคุณได้ในเรื่องการเงินในเดือนนี้ค่ะชาวราศีพฤษภเอาละค่ะในเรื่องราวของชาวราศีพฤษภก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะเรื่องราวในไพ่เป็นดวง general reading นะคะเป็นดวงโดยรวมไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะดังนั้นก็ผู้ที่เข้ามาชมก็ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะรับชมด้วยวิจารณญาณได้แง่คิดคติสอนใจอย่างไรก็นำไปปรับปรุงใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตเราดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะตรงไหนดีก็หยิบจับกลับมาใช้ค่ะตรงไหนไม่ดีปล่อยผ่านไปได้เลยนะจ๊ะ และผู้ที่เข้ามาชมถ้าคนไหนชอบก็ขอให้กดไลค์ค่ะถ้าคนไหนไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะกดข้ามไปได้เลยและก็ผู้ที่เข้ามาชมก็ถือว่าเป็นเคมีตรงกันเป็นบุญสัมพันธ์และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีๆต่อกันกับหมออ้อค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของหมออ้อขอบคุณค่ะชาวราศีพฤษภสวัสดีค่ะ